ขาดความมั่นใจมาก ผมบางมากเลยกว้างเยอะประมาณสองเซนหมดกระปุกที่สี่เราเห็นหนังศีรษะเราจากที่กว้างก็แคบลงปัญหาของผมร่วงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าสารเคมีชอบทำสีผมเปลี่ยนสีผมบ่อยมากชอบแต่งตัวบุคลิกเราก็คือมั่นใจมากแต่อย่างเดียวที่ไม่มั่นใจก็คือ เรื่องผม เหมือนตากล้องถ่ายข้างมาหรือว่ามุมสูงมาคือเห็นหนังศีรษะกว้างขาดความมั่นใจมากเลยค่ะหลังจากที่ทานฮอสซี่มาไม่ได้กังวลมีรีวิวจากพยาบาลตัดสินใจซื้อมาใช้คิดว่าของเขาต้องดีแน่ๆมีการรับประกันของผลิตภัณฑ์ด้วยจากที่แบรนด์อื่นไม่มีเดือนแรกเดือนสองเดือนสามเดือนสี่อย่างเงี้ยค่ะรอยแสกจากที่กว้างก็แคบลงทักทุกคนเลยว่าจากเมื่อก่อนอ่ะตอนนี้คือแบบดีขึ้นเยอะมากช่างแต่งหน้าเขาบอกว่า หัวไม่ล้านแล้วนะอย่างเงี้ยอีกความมั่นใจหนึ่งของเราคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีแล้วก็เป็นการลงทุนที่ดีด้วยหนูว่ามันแลกกับโอกาสที่จะเข้ามาหนูพิสูจน์มาแล้วว่าเห็นผลจริงและอีก แปดหมื่น กว่าคนก็พิสูจน์มาแล้วค่ะย้อมสีผมได้บ่อยไม่กลัวผมร่วงใช้ฮอสซี่สี่เดือนเห็นผล